เลยนะ แบบว่าเอาตัวเดียว เพราะว่าลูกเพิ่นน่ะมีสองตัวเด้พ่อ
อืม
แล้วบัดที่นี่น่ะตัวหนึงอะลายดำแต่ว่ามีลายขาว แล้วเพิ่นจื้อ แล้วบัดตัวนี้บัดดำล้วนเลยแล้วก็อีกแม่หนึงก็ดำล้วนเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องเซอร์อีกแม่หนึงอันอีกแม่หนึง
อืม เลย
อันนี้ก็เลยเพิ่นลงกัน คิดว่าบ่แม่นลูกตัวเอง
นี่แนมนุ่มข่อยได้นุ่มข่อยได้วินเนอร์บอก
ใช่ลูกเห็นบ่
วิน
ให้น้องกินนะ
วิน
ดูบักพวงมันถูกเป็นไหน
ทุ
ถูกเป็นแล้วนะเพิ่นก็ใหญ่
ทุอันนี้ก็เป็นอยู่
เป็นบ่
กว่าเป็นบัดเราอยากเฮ็ดกันเนาะพ่อ
มาแล้วเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่
ย่อก็ซองกับปั้นใส่กันโดดเป็นอยู่แล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะทูๆลูกทู
เป็นมาเป็น
เฮ้ย
ทุ
ทูอ่า
นี่ ทุ
ทู
ชนะ
เด้อ เฮ้ย เฮ้ย พูดคุณบืนลาวด้วย เฮ้ย
มีหยังลูกนะ
ไปเห็นแบ่ได้ป่ะ
เย็นแบ่น้อยบ่
เห็นแบ่น้อยแอ๊
อยากป้อนนุ่มน้องบ่
เอ๊ะปอนนมน้องซะ
ป้อนนุ่มน้องบ่วิน
โดยใช่เด้อใช่ ใช่โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีกันเบิดสุขุสุคนยามเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพออกมากะพบพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
มื้อนี้กะ พาวินเนอร์มาเอานมให้แบ้ปลาลุงเอ้ยเนาะพูดหวนอยู่นั่นกะ
ติดเลยเลยเนาะ
ลุงแน่ลุงแน่นี่ก็บ่ ลุงแน่
อยากลงบ่
อยากลงเด้อ ใส่เบิ่งใส่เอานมให้เพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่า
แม่นี่ก็แม่อันของแม่น้องนิวเองพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่อยู่หน้านี่แหละแต่แบบว่าแม่เพิ่นไล่ออกมาแล้วได้สองตัวพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
โดย
มีแม่สามแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าวเรียกตีนมานะ
สามแม่แม่น้อยเนาะเพิ่งสิได้ใหม่พี่น้องเอ้ยหาก็ได้ 4-5มื้อนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
โดย โดย
แต่ก็บ่ได้มื้อเดียวกันดอกพี่น้องเอ้ยพอดีว่าบัดนี้แหละเพิ่นแม่เพิ่นน่ะได้สองตัว แล้วบัดนี้มีตัวล่างกับตัวดำล้วนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบัดที่นี่แหละมีอีกแม่หนึงก็มีตัวดำคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วบัดนี้ลงลูกกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นได้คือมื้อนี้ได้แม่นี่แต่ก็มื้ออื่นได้อีกแม่หนึงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม เพราะนั้นมันติดเจ้าเลยได้บัดใหญ่มาเนี่ย
แม่นติดเลยพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่แหละแม่เพิ่นลงกันพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแม่อีกแม่หนึงหันจำลูกได้แต่ว่าอีกแม่หนึงน่ะว่าบ่แม่นลูกตัวเองพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นนี่ ก็เลยเพิ่นบ่ให้กินนมเนาะ
อ่า
ก็เลยเพิ่นซนเพิ่นหยังพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้กินนมมันแหละแม่นะก็เลย
ลงกัน
แม่ลงกัน
โอ้ยเนาะ
โดยแม่ก็มึง <laughs> หิวเลยเว้ย หิวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็เอาเต้านมน้องวินเนอร์เต้านมเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้
นมวินเนอร์ แบกกินแล้วน้องวินเนอร์กินต่อ
เห็นบ่ลูก <laughs>
<laughs>
กินไวๆพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นนมของน้องวินเนอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องนิวส่งให้เพิ่นแต่ว่าถ้าเป็นนมกระป๋องนี่เจ็บท้องเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ว่ะก็เลยเอานมน้องวินเนอร์เพิ่นให้กินนำ
<laughs> อยู่จูดเนาะสิเบิดแหละ
เพิ่นหิวพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่น้องนิวก็เลยอีตนเพิ่น ก็เลยเอานมให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นนี่บ่ให้กินนมเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เอาเลยนะแบบว่าเอาตัวเดียว เพราะว่าลูกเพิ่นน่ะมีสองตัวเด้พ่อ
อืม
แล้วบัดทีนี้น่ะตัวหนึ่งน่ะลาย ดำแต่ว่ามีลายขาวแล้วเพิ่นจื้อ แล้วบัดตัวนี้บัดดำล้วนเลยแล้วก็อีกแม่หนึงก็ดำล้วนเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเซอร์อีกแม่หนึงอันอีกแม่หนึง
อืม เลย
อันนี้ก็เลยเพิ่นลงกันคิดว่าบ่แม่นลูกตัวเอง
นี่แนมนุ่มข่อยได้นุ่มข่อยได้วินเนอร์บอก
เห็นบ่เห็นบ่
ให้น้องกินน้ำลูกเนาะ
ฮะเห็นบ่ แม่น้องนิวก็เลยอีตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อแรกหั้นบ่ดูดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ดูดเต้าแต่พอมื้อที่สองสิแม่นเพิ่นหิวพี่น้องเอ้ย
น้องกินน้ำแน่ เลย
ก็เลยดูดเบิดเลย
แป๊บเดียวอิ่มแล้วบ่
แป๊บเดียวจัก
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนี่ก็ได้ เพราะว่าบ่ได้จังโดนๆจังให้เพิ่นกินอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องแน่นี่ก็ได้ฮะห่วง
รอกนมวินเนอร์จึงเบิดไวเนาะ
โดย แบ่กินน้ำคนกินน้ำ
อืม
คนกินแบ่กิน
ซื้อนมต่างหากไว้แล้วเนาะ
โดย เบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ่อิ่มซั่นไปจัก
อืม
จูดๆแค่เดียวอ่ะ
อืม
วิน ต่อ
<laughs>
เดี๋ยวเริ่มคุยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เริ่มคุยแล้ว เชิญ
เริ่มคุยแล้วเดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
บายแบะ ติดได้
ติดแล้ว
เลย
ไปนำไสไปนำคนเลยเห็นบ่แบ่น้องอึ่งน้องกอยเลี้ยงกี้น่ะ
เนาะ
ไปนำคนเลย
เห็นนี่ไปนำเลยห้องนี่ก้องแต่ห้องนี่แล่นมาเลยได้พี่น้องเอ้ย
อุ้มนอนก็ได้ แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็สิเข้านำแม่บ่ได้เลยเนาะเพราะว่า
แม่น
แม่เพิ่นนี่ซนพี่น้องเอ้ยอิหยังเอิ้น บ่ให้ใกล้เนาะ
มาใกล้
โดยแม่เพิ่นบ่ให้ใกล้แล้วก็อีกมีอีกเพราะว่ามีแบ่ แม่ลูกอ่อนนี่ 3-4 แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เพิ่นก็บ่ให้ใกล้เลย แม่ตัวเองก็ยังบ่ให้ใกล้เลยนะนี่
อืม
ลงกันโอ้ยพุ่นโอ้ย
มันยามนอนนะซะเนาะ
นอนก็นอนนำหมู่อยู่แต่ว่า ก็ซนนั่นแหละแม่เพิ่นก็แดกอิหยังหั้นแหละ แต่ว่าก็เอานอนนำกัน เพราะว่าเราสิเอาแยกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นฮ้อง เด้ โอ้ยวะกี่ตีนวินะตีนวินะ อะ
<laughs>
<laughs> ไปซะพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเมื่อหาแม่ตุ้ยบัดนี้เนาะ
โดย
ได้จังเกลืออีกดนๆเกลือ มื้อหนึ่ง 2-3 เทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นหิวเด้เพิ่นบ่มีนมเพราะว่าช่วงนี้ยังกินอาหารบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ช่วงนี้ยังน้อยอยู่ เดี๋ยวหมู่เพิ่นก็จักไปทางไหนเบิดเลยพ่อ แบ่น้อยทั้งเบิดน่ะเพิ่งจะได้ใหม่น่ะ9ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ9ตัวแต่ว่ามื้อนั้นหั้นเพิ่นมีตัวหนึ่งน้อยๆน่ะพ่อตายแล้ว
อืมตายแล้ว
โดยตายเพิ่นว่าน่าสิแม่นเพิ่นคลอดก่อนกำหนดหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะออกมาน่ะน้อยแฮง ก็เลยตายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
แต่ว่านี่หั้นบ่ตาย
ชื่อว่าจั่งใดนี่
อันนี้นั่นแม่น้องนิวตั้งให้เพราะว่าเพิ่นสาเหตุที่ว่า กินนมน้อง
วินเนอร์
วินเนอร์เนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยตั้งชื่อให้ว่าให้คิว
โอ้ แพะไฮคิว
โดยน้องให้คิวพี่น้องเอ้ย กินนมนำกันกับน้องวินเนอร์เด้
อืม
น้องวินเนอร์ก็เบิดไว้แล้วนมบัดนี้มีสองคนกินแล้ว พอลูกฮะเพิ่นก็กินเก่งๆเนาะแค่เดียวพี่น้องเอ้ยเต้าหนึ่งแค่เดียว
อืม
ใจใจเด้อ
น้องวินเนอร์มีน้องเพิ่มแล้ว
เดี๋ยวน้องวินเนอร์มีน้องเพิ่มเลยเด้อป้าลุงเอ้ยนะ ฮะบอกป้าลุงเนี่ย บอกป้าลุงเลยลูก วินเนอร์มีน้องเพิ่มแล้วชื่อว่าน้องไฮคิวพี่น้องเอ้ย
วินเนอร์มีน้องเพิ่มแล้ว
<laughs> เนี่ยฮะบ่อิ่มเลยนี่
อืม
ใช่เด้อ
มันต้องเต่าใหญ่วะเนาะ
เลยเพราะว่าแมวนิวส่งให้นี่ก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอันนี้
อย่าไปลง อย่าไปลงอย่าไปลงเอาให้ลูกกินอีกเด้อ
บ่ข่อยก็ไว้ต่างหาก <laughs> คืออันนี้ซะให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
เออ
เต้าเก่าของน้องวินเนอร์เพิ่นแล้วเนาะ ก็เลยว่าให้น้องเพิ่นเลยให้น้องเพิ่นต่อ บ่ลูก ติดเลยได้นี่นะ
อืม
นี่บ่ได้ไปนำหมู่ได้เรากะเพราะว่าหมู่ซนไปได้หมู่บ่ให้ใกล้ ได้ดอก เดี๋ยวติด
ไปนำคนใหม่เนาะ
เลยไปซะไป
ไปน้องวินเนอร์เลยบัดนี้
เดี๋ยวน้องวินเนอร์เลยเพิ่นไปละ
อืม ไปซะปะ
ไอคิวไอคิวเพราะว่าเพิ่นเป็นตัวแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็เลยแบบว่า อีตนเพิ่น
บัดเฮาเมื่อเพิ่นอยู่นำไผซั้น
บัดทำเมื่อก็ต้องได้แลนเมื่อพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่ข่อยเมื่อเอามาเอานมมาให้ย่างเมื่อนำอีกเมื่อวานนี่ก็ได้กับน้องวินเนอร์เพิ่น มาเอานมให้แบบนี้แล้วแล้วก็เมื่อนำอีกเท่าเอาเข่าคอกแล้วก็อัดไว้ <laughs> แลนเมื่อบัดนี้เพราะว่าเพิ่นอยากไปนำเด้เพิ่นลึงเด้
อืม
ลึงอยู่นำคนแหละพี่น้องเอ้ย พูดบ่อิ่มไปจังเนาะบ่ได้ส่งให้อีกเนาะมื้อนี้เพาะแห่นเต้าอยู่ ส่งให้เราอีกก่อนเนาะ
อืมเอาอีกไปยัง
โดย
ต้นแล้ว
มาสามเบิ่ง
มื้อแลงพอสิซื้อตู้ ราคาถูกมาให้เลา
<laughs> อยากกินน้ำลูกเอาไว้แล้วบ่
กินนำลูกบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยเฉพาะวินเนอร์ก็
อ่ะ เลย
พอแรงแล้วเนาะวินเนอร์เนาะ
เลยเบิ่งแมงนิ้วไปส่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เอ๊ะ เอ้ยครบมือก่อนอย่าดูเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พูดไปยังวะนี่วิน
เอ๊ะเอ๊ะมันคิดว่านม
เฮ้ย หลุดมือพอบุญแหละอยาก
มันคิดว่านมเนาะ
เอ้าคิดว่าเต้านมพี่น้องเอ้ย
พี่เต้านมอยู่พี่
ใส่เบิ่งมาให้ก่อนมันอยากมืดพี่น้องเอ้ยเนาะ มาว่าข้างนี้พอ ให้พอบุญ
มา
ป้อนลองเบิ่งมันใส่ลูกให้คิ้ว
ไอคิวไอคิว คิว
ย่อขึ้นย่อเต้าขึ้นแหละเพราะว่าเฮ็ดให้คือนมแม่เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงจุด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 
อิ่มเด้อ
บ่ยังจะป้อนบ่ถึก
ฮะ
<laughs> ยัง
กินแล้ว
เราก็ต้องเศร้าเมื่อยไว้นั่นได้แบกกินเห็นบ่
อืม
เวลาเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ถอดออกพี่น้อยเนาะ
อ่ะคิวคิวคิว
เพิ่นก็เฮ็ดซนคือกินนมแม่เพิ่นนี่ได้เพาะเฮ็ดซนเต้าต๊อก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 เลย
อืม คิวคิวคิว
ใช่ บ่เพิ่นกินเองเพิ่น
อืม
หุ่นอันนี้ก็ได้ ฮะใช่ มีสองรุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะรุ่นหนึ่งสิใหญ่กว่านี้แล้วรุ่นหนึ่งอ้ายท้องจนเวงหัว กินคักจุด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 ดูเอาไว้อิ่มกัน
อิ่มได้ไหม อิ่มได้ป่ะนี่ อืม
อันนี้ได้สะ อันนี้ได้สะ
อะไรยังไม่ได้กินเลย
น้องบ่ได้กินบ่
<laughs> ยัง
<laughs> เด้อไปสามงานน้ำเป็นตุ้ยบาทนี่พี่น้องเลยเนาะ
ไป ไปคิวไป แม่ก็ได้คิวได้ บายโอ้ทองเบงเลย
ต้องเวงแล้วพุ่น <laughs> นำเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สีดำลำด่วนเลย
ได้คิวได้มาเด้อ
เอ้ ยไปพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อน้ำไม่ตุ้ยพุ่นละบาทนี่ พุ่นมีสองรุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะรุ่นหนึ่งที่ใหญ่สำนี้แล้ว สองรุ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่แบน้อยเนาะไปไปซะ เมื่อน้ำไม่ตุ้ยพุ่นละบาทนี่ เมื่อน้ำเลยค่ะพ่อเอ้ยค่ะ
งามปะ
ย่างไปน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างไปนั่งน้องวินเนอร์แล้วน้องไฮคิวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจได้ไปเผาเด้อ
บาทนี่ มาบาทนี่มาหาแม่ตุ้ยบาทนี่เนาะวิน
ใจได้ไปเผาเด้อ
เฮ็ดหยังเด้แม่ตุ้ย
ขอบใจได้ไม่เผาเด้อ
วิน เบิ่งน้องในวินเราเฮ็ดหยัง
ไม่เผาต้มน้ำให้พี่น้องเลย
<laughs> แม่เฒ่าต้มน้ำให้แล้วพี่มีมุกลาบมาให้แม่ตุ้ย
ว้าว
ตุ้ย เฮ็ดหยัง
นั่งจังน้ำนี่แล้วนี่เมียนขี้พื้นขี้ไผ่เพิ่นว่ามันหก
โดย
มันหกมันเหืออันนี้น่ะเมียนยันพื้นยันไผ่
แม่นขี้พื้นขี้ไผ่เราอะ โดย
อืม
บางอย่างเพิ่นก็มัก
อืม
สะสมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
พี่นามุกลาบนี่
อ่า
เพราะว่ามุกลาบแม่ของนิวเอามาแต่เฮือนดองพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนดองทางหลานสาวว่าวเตียงทองเพิ่นแน่แล้วก็
อืม อืม
อีกเฮือนหนึงก็
สบายดีเด้
โด
อป้าลุงเอ้ยสบายดี
ย
ไม่ตู้หนึ่งข้าวหากะยา
ออกมาแล้วแม่สิแต่งข้าวให้กินสบัดนี่ได้มุกลาบมาให้บาดนี่
ท่านอยาก ท่านอยากดอก
เด้พอตู้เรามาเลย
อืม
ห้องเรามากินข้าวกินนี่เนาะพอแขก
อืม
สพี่น้องแมงนิวแต่งผ้าขาวสู่เพิ่นกินก่อนบาดนี้เนาะ
อืม
พี่บาทนี่ตัดภาพมาวันนี้ก็ได้
มันยังตอนไงแท้
เฮ้อ
เออ
จักมันยังแล้ว
<laughs>
<laughs>
ท่านว่าต้นใหญ่แท้ลาบกันนะเบิ่งนี้
โนวิน จักมันยังแล
ทั้งมุกทั้ง้หิวทั้งหอ
ว
อืม
เลย
ไปงานลง
เพราะว่าแมงนิวบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยมีสองพูดได้ค่ะแม่เอ้ย
จองพูดอันนี้นะ
เลยสองพูดแมงนิวบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเพิ่น
คนครัวใช่อ้าว
เฮ็ดเป็นมุกเป็นมุกมาให้เลย
อืม อืมอืมอืม
บ่ได้นั่งกินดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดีเด้อแม่ตุ้ยกับพ่อแขกเด้
ไม่อะนะ
เออเอา
อ
สบายด
สบายดี
โดี
เด้อกินข้าว
ย
มาเด้อมากินข้าวเด้อ
เด้อ
มาเด้อมาเด
กิน้ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
อพี่น้องเอ้ย
ข่าวได้ปะลุง
ข้าวกับ ลาบซีนมื้อนี้เนาะวิน
รับชิ้นของ
มาแต่กินดอง
ของมุกของหอบ
โดย <laughs> ลาบซีนมาแต่เฮือนดองพี่น้องเอ้ยเนาะยังนิวไปเฮือนดองก็บ่ได้นั่งกินเพิ่นห่อให้คู่คน
ของหิว บ่ได้มุกได้ห่อกับบ่มาเลย
พี่น้องเอ้ย โดย บ่ได้มุก <laughs> แล้วก็มี
<laughs> ที่เพิ่นเนี่ยนั่นวะ
มุกปลาซิวแน่แล้วก็ส้มมะเขือแน่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เป็นส้มมะเขือพี่น้องเอ้ยแม่ตุ้ยเฮ็ด
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดตีนนะ ตีนก็เข้าคลำ
แล้วก็มุกปลาซิว
ไม่ต้องเฮ็ดเด้อ
เห็นบ่พ่อแขกบอกลูก
ถ้าจะเอาตีนกาตัวเขา
ฮะ
แซ่บแซ่บ
ข้างได้พอจะได้ให้อีกแน่หากระเซ้าเครียดกันนี่ <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวให้เด้อ
น่าน่าเนาะลูกเนาะ จะหลังให้อีกได้เนาะวินเนาะ
ให้วานนี่บ่
มาพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวนำกันเด้
ชนได้วานนี่บ่ชนบ่ยังได้
อพี่น้องเอ้ยบ่ขึ้นไปดีขึ้นป้าว่านี่ก็อารมณ์บ่ได้ดีเลยเผย
อารมณ์บ่ดีนะวานนี่เราเนาะ
ว่านี่น่ะ
โอ้หมอนี่เป็นยัง
อยู่พี่ก็ให้บ่แขกว่า บ่แขกกันชวนขี่รถขี่หยังก็เซยอยู่
แล้วก็
น่ะสิได้น่ะให้อีกแล้ว
ให้ได้จัก
แล้วจ้ะบัดนี้
ให้ได้จักเว้าเพิ่นพวก
เว้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มือนั่นแหละมือนั่นแหละนะมือเราให้เราก้อยกับผมนะ
โดย
ตีเอาอีร้อยปวดหน้านั่นปวด ปวด ห้องกว่า
น่านน่านแล
ว่ากินข้าวกินข้าวลูกกินข้าว่
เลย
กินข้าว กินบ่
น่าน
เอา เอา
อยากกินข้าวเลย
นี่
กินข้าวนำบ่แขกเลยแซ่บอยู่บ่ตุ้ย
กินบ่
ตัวนี้ผ่าน
นาเขาอยู่
ตัวตอนใหญ่นี่ผ่าน
เขาอยู่
ตอนใหญ่น่ะแม่นเฮือนเสาเงินเพิ่น
ผ่านตอน
แซ่บอยู่บ่แซ่บคู่อันอยู่อันนั้นเฮาซิมันก็แซ่บอยู่
ผ่านอยู่ แซ่บอยู่ ผักควรอยู่
หากแซ่บอยู่ดอกเพราะว่าบ่ได้กินแต่เฮิงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะลาบซีนนี่เนาะ พอบาดนน่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บแน่คัน
ตอนใหญ่นะ
คนมันนะ
ว่าตอนช่วงแม่มันเป็นสองพูดเลยแม่
มันเป็นช่องพูดนี่นะ
คนอย่างกันด้วยสิ
ช่วงกันกินเรื่อยนั่น
มันไม่อยากนุ่งว่าได้ตัวนี้ได้
น้อยอยู่
ว่าอยู่
แซ่บอยู่
เอานั่นนะ อาทิ
บ่มันมีใบมะนาวก็มันสิคักนี่ มันมีใบมะนาวนี่คักใบมะนาวนี่
ใบมะนาวอันหนอข่าเนาะหัวข่า
ลาบยังกะ มีใบมะนาวนี่หอมนะเรามีใบมะนาวได้เงินจากเงิน
อยากจกติบข้าวได้น่ะ
เอา นะ
ขาคอเจ้าแล้วเหรอ ขาคอ
อยากจกติบข้าวได้เพิ่นน่ะอยากกินน้ำหมูเราได้เพิ่น
มา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวเช้า
เด้อ
ข้าวเช้าก็ชัวร์ตึบแล้วแหละ <laughs> นาวิน ข้าวเช้าก็ชัวร์ตึบแล้ว
โอ้โห อย่าเฮ็ดนะเฮ้ย
ว่านี่ก็ป้ากินข้าวก็ ดึงกระโตกเราง่ายๆจ้าเฮ็ดแท้วินแล้วว่ะดึงกระโตกเราช่วงบอบใส่ได้ผลคานได้เลยพอ
เฮ้ยบ่แม่นบ่คุณยัง
บ่เห็นคือกัน
แม่นบ่
จังได้เหรอ
แม่นบ่
ยองเขาบอกเด้อ
เด้อมาเด้อมาเด้อป้าลุงเอ้ยกินข้าว
ข้าว
บ่มันบ่มีอาหารปานใดมื้อนี้กินข้าวกับลาบซี้น
อืม
<laughs> เป็นหยังพ่อบุญ
เผ็ด
เผ็ดบ่
เฮ็ดอยู่เนาะ
อืม
เผ็ดอยู่บ่แม่ตุ้ย
บ่มันก็ธรรมดาแล้ว
ธรรมดาอยู่แต่ว่ามันบ่
อืม
ไปว่าอืม
ได้กิน บ่ค่อยกินเผ็ดดูแล้วมัน
อืมคือการแบบแต่งนี้นะ
เออ เพิ่นแสบกระเพาะเพิ่นนะหั้นเนาะกินไปแล้ว
เองก็คนเคี่ยวหมากมันปูนมันอยากกินปากอยู่แล้ว
มันพอดีแล้ว
โดย
เผ็ด
เฮ็ด
พอดีส่ำนี่บ่เผ็ดปานใดพี่น้องเอ้ย
มันบ่เผ็ดหรอก
แซ่บอยู่เนาะ
ถ้ากันนั้นมันสีมุนๆ
โดนๆกินเทื่อหนึ่ง
มันเนาะ
อยากให้มีสีน้ำน้ำสักหน่อยจ้ำนะเออคักนี้
ซื้อมาเฮ็ดกินเองซะแม่ตุ้ยเอ้ย
เออ
<laughs> บ่ มันอยากกันนั่นเนาะอืม
<laughs>
มันบ่คือแล้วเฮ็ด
โดย
บ่
หลาย
เฮ็ดหลายหลายคนกินเนาะหลายปากพี่น้องเอ้ย
คือแหละ
มักบ่คือกัน
อืม
ไปๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องนิวก็สิขอตัวกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยมีตุ้ยง่วยใส่ง่วยใส่แหละทางนี้
อืม
ทั้งผักทั้งหญ้าลัง
พักยางเอาเลย
ตามลังกันเข้าล้วนๆ <laughs> กินข้าวแซ่บนอนหลับพี่น้องเอ้ยมีตุ้ยนี่ก็ได้
ซื้อมาค่ะ อยากเผ็ดกินอยากกระเผ็ด
เผ็ดแล้วเพิ่นเคี่ยวหมาก
เชื่อมานะเผ็ดนะ
โดยมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็กินอีกพี่น้องเอ้ยเนาะลาบซี้นเฮือนบุญ
อืม
พี่น้องใกล้กันนะพี่น้องเอ้ย
ใช่มันน่ะ <laughs> ต้นใหญ่
ไปๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อแม่ตุ้ยพ่อแข
ให้มันกัน ประมาณนี
ก
ไ
โ
้
ป
ดย
เออทำเลย
เฮ้ย
สบายดีลูก
สบายดี
มาดิ
สบายดี
นี่
น่าเฮ้ยเพิ่นว่าเด้ยเพิ่นว่า
นี่ สบายดีสบายดี สบายดี
เฮ้ยเพิ่นว่า
พอไหม
สบายดีลูก
ทุทุทุ
พี่ป้าลุงอยู่พี่
ทุทุทุ
วินวิน
วิน
วิน
ลูกบอกพ่วงมันถูกเป็นไหม
ทุทุ
ทุกเป็นแล้วนะเพิ่นก็ใหญ่
ทุอันนี้ก็เป็นอยู่
เป็นบ่
กว่า เป็นบัดเราอยากเฮ็ดกันเนาะพ่อ
มาแล้วเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่
ย่อก็ซองกับปั้นใส่กันโดดเป็นอยู่แล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะทุทุลูกทุ
เป็นมาเป็น
เฮ้ย
ทุทุทุนี่
ทุ
เอ้ย
ทุ
ทุ
ชนะ
เลยป้าลุงเอ้ยเนาะได้แล้ว
แล้วเป็นไหนแบบเราเฮ็ดกัน
โดยเราเฮ็ดก็บัดเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปแล้วสบายลุงเอ้ยเนาะ